มีรถเข้าใหม่หนึ่งคัน สภาพนางฟ้าเป็นเจ้าตัว HONDA CIVIC FC ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นโฉมตัว E ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ แปดพัน บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในและเครื่องยนต์เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนของภายในนะครับเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็เบาะหนังสีดำด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นวิทยุสามารถปรับโหมดได้เป็นโหมด เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ Bluetooth สามารถรับคำสั่งเสียงกดรับสายโทรออกได้ที่พวงมาลัย มาถึงเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบเจ็ดสปีดนะครับพร้อมกับเบรกมือแบบอัตโนมัติใช้แค่ปลายนิ้ว ส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเครื่อง iVTEC ขนาด สี่ สูบนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับฟรีจองฟรีจัดไม่มีค่ามัดจำนะครับแจ้งก่อนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีไฟแนนซ์บริการทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับและส่งรถนะครับมีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเอกสารครบรู้ผลไม่เกินสองวันนะครับ สนใจนะครับสามารถติดต่อที่เว็บไซต์หรือต่อเซลโก้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า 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 สอง หนึ่ง เซลโก้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ